โอ้ เป็นเงินเลยติซั้นครับแม่
ขายได้เบิดคุอย่าง
อุดมสมบูรณ์แรงเนาะครับ
เออเห็นบ่ม่วนนี่มันบ่ได้แบ่งขายหมมันใหญ่เป็นค่าหลานน้อง
อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวอีกแล้ว แม่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่จักเทื่อบ่ครับนี่แม่มีใจรักบ่ครับ
ปุ๋ยใส่ โอ้กะลักละเนาะงัวเห็นมันอ้วนมันก็อันนี้ตัวล่ะ มันเป็นตะหักก็มาเที่ยงมาซองกะว่าเที่ยงอีกมารอบนึง
ครับ
ย่านเพิ่นของเพิ่นหยังก็มาส่งนี่เพิ่นขึ้นนั่นนี่แล้วเบิ่งเพิ่นเหาะ
แม่ปั่น ปั่นจักรยานมาเกี่ยวหญ้าให้งัว
ปั่นเกี่ยวมอสันมอไซค์บ่เป็น
<laughs>
<laughs> ขี่มอไซค์บ่เป็น
ครับ ม่วนดีบ่ครับแม่เฮ็ดสวน
ม่วนม่วน ยามเมื่อยมาเฮาก็มาเซาเมื่อยอยู่นี่คันยามคือหันบักม่วงนี่มันมันเน่าเฮาบ่ได้ฉีดยา
สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเรามาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสาน พื้นที่บ่ถึงสองไร่ครับนี่ แม่เลาเฮ็ดเป็นตาเบิ่งแรงครับ ปลูกแซมกันไปเบิดเลยพี่น้อง พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านแก้งครับ บ้านแก้งหมู่สอง
หมู่สองตำบลแก้ง
ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นแปลงของคุณแม่อุไรกุลวงศ์ครับ เดี๋ยวพามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแม่สวัสดีครับผม
ดีค่ะ
<laughs> อุดมสมบูรณ์แรงเนาะครับแม่ คือเขียวงามดีเลยครับแม่ปลูกหยังแหน่ครับ
ปลูกบักพร้าวบักหมากค่ะเบิดทุกอย่างละอันบัดนี้มีบักกอกบักม่วง
โอ้
รวมๆเลย
<laughs> โอ้ คือสวยงามดีแท้ครับ แม่พาย่างเบิ่งได้บ่ครับ
ได้อยู่คือขายคาขายหยังนี่ล่ะขายหมดในสวนเป็นบักพริกบักหยังยำนั่นก็ปลูกผักปลูกหยังสม
ได้ได้
โอ้ ข่านี่ก็ได้ขาย
ขายแล้วน้องเอาหนึ่งเลยร้อยห้าสิบยังว่าพูดขาย
บ่ครับ เอาไปขายให้ไผครับแม่
โว้ยถ้ามาสิอยู่ตลาดเขาไปเฮ็ดใจบ่
โอ้ ส่ำพอปลูกหลายหลาย <laughs>
เออ กับปลูกขายประจำทุกอาทิตย์
ครับ
วันอาทิตย์มาเขาก็ไปวันธรรมดากับวันเสาร์อยู่บ้านทุกเสาร์ เมื่อมาเสาร์ก็ไปทั้งเสาร์ถ้าเขามีของหยังมีหมู่ก็มาส่งในของหมู่
โอ้ ครับ
มีหยังเขาก็มาส่งเขาก็ไปขายแกมของเขาในสวนนี่
ไปขายอยู่ตลาด
ตลาดหมู่สิบเอ็ดเท่านี่
โอ
ตลาดเสาร์ทุก้มีทุกเสาร์ได้เพิ่นพันได้ปิดได้
ครับ พื้นที่ที่ปลูกของไว้อยู่นี่จักไร่ครับแม่
ตัวนี้นี่สองงานนี่
อ๋อ สองงานเท่านั้นเอง
สองงานเท่านั้นได้นี่ก็โตไปหันผู้ละสองงานยังวะแบ่งกันออกผู้ละสองงาน
<laughs> โอ้ หนาทึบอุดมสมบูรณ์แรงเนาะครับแม่
อืม นี่แล้วก็ขุดออกเมื่อวานขุดออกไปให้ตัวโผนสิไปเฮ็ดอยู่โผนมานี่
แม่ แม่มาเกี่ยวหญ้าให้งัวทุกมื้อบ่ครับนี่
ทูมือเลย
ซุมื้อเลย
แม่น
<laughs> แม่มีใจรักบ่ครับ
โอ้กะลักละเนาะงัวเห็นมันอ้วนมันก็อันนี้ตัวล่ะ มันเป็นตะหักก็มาเที่ยงมาซองกะว่าเที่ยงอีกมารอบนึง
ครับ
ย่านเพิ่นของเพิ่นหยังก็มาส่งนี่เพิ่นขึ้นนั่นนี่แล้วเบิ่งเพิ่นเหาะ
แม่ปั่น ปั่นจักรยานมาเกี่ยวหญ้าให้งัว
ปั่นเกี่ยวมอสันมอไซค์บ่เป็น <laughs> ขี่มอไซค์บ่เป็น
ครับม่วนดีบ่ครับแม่เฮ็ดสวน
ม่วนม่วน ยามเมื่อยมาเฮาก็มาเซาเมื่อยอยู่นี่คันยามคือหันบักม่วงนี่มันมันเน่าเฮาบ่ได้ฉีดยา มันขู่
อ๋อ ไปครับแม่พาย่างเบิ่งรอบๆแหน่ได้บ่ครับ
ไปทางนั้นก่อนหรือไปทางนี้ก่อน
ไปไปทางนี้ก่อนก็ได้ครับ
ไปไปทางขอก่อนเฮาจังคงมาหกได้ทางนั้นทางนั้นมันได้เกี่ยวหญ้าบัดนี้
เนาะแม่เนาะ ครับ ไปครับ เอาหญ้าอยู่ในสวนนี่แม่ก็เกี่ยวไปให้งัวติซั้นครับ
เกี่ยวเกี่ยวให้งัวเบิดได้นี่
โอ
ใส่ปุ๋ยต้นหมากต้นพร้าวมันงามก็คือบ่ได้ถิ่มจักอย่างน่ะนะ
้ ครับ บักพร้าวแม่จักปีแล้วครับ
สองปีนี่นี่สิเข้าปีสามแล้วนี่
ครับ
ใกล้สิสามปีแล้ว
โอ้ เอ้าแม่คิดจั่งใดคืออยากมาเฮ็ดจั่งซี้ครับ
โอ้ยก็ว่าบ่เฒ่ามาน้องนุ่งก็ว่าปลูกต้นไม้ไว้กินลูกก็บอกให้ปลูก
ครับ
เวลาเฒ่ามาลูกหลานใหญ่มากก็พอได้กินเพิ่นก็ว่า
คิดพ้ออยากเฮ็ดไว้ท่ายามเฒ่า
มันก็มีน้องปลูกก่อนน้องพ่อจรูนนั่นติล่ะ
ครับ
ต้นนั้นสี่ไร่เต็มเบิด
โอ้ อันนี้ของแม่สองงานเอง
ตัวนี้ผู้ละสองงานแบ่งกันออกนี่เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่พุ่นได้สามไร่
ครับ
เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ด
บักพร้าวพันธุ์หยังครับแม่
ข้าวน้ำหอมจักพันหยังแล้วเขามาจะมีกล่องมาหยังน่ะจากมันแพ้ว
พร้าวน้ำหอมบักหมากนี่เด้ครับแม่
บางมาก็มาแต่พุ่นเขาว่ามาแต่ภาคใต้จักหมากพันหยังเนี่ยไปซื้ออยู่กันทะลักมา
ครับ
มันบ่ฮู้ได้พันหยังก็บ่ฮู้
บักพร้าวนี่เบิ่งยากบ่ครับ
มันมันบ่ทันฮู้ได้นี่มันเป็นบักข้าวน้ำหอมจักสิเป็นพันหยังย่างไปพุ่นเลยเนาะ
ครับแม่ แม่ปลูกนี่เฮ็ดสวนนี่เจอปัญหาอิหยังบ่ครับ
นี่ล่ะเจอดวงนี่ล่ะนี่เห็นบ่นี่มันได้สามนี่นะเพิ่นขุดยามวันอาทิตย์นี่เห็นบ่นี่หลุมนึงนี่ก็เลยห้าสิบนี่
โอ้ นี่
นี่แหละ
ขุดไปแล้ว
ขุดแล้วต้นขุด
ค่าอิหยังครับ
ค่าน้ำ
ค่าน้ำ
ค่าน้ำค่าโบราณบ้านเฮาเลาะบ้านแถวบ้านเจ้านั่นละ
แนวเขาเจ้าเอาไปตำแจ่วบองว่าติครับ
แมนแมน มันนี่หกได้ไปท่องไปไปของบุญ
ครับ โอ้ เป็นเงินติซั้นครับแม่ เป็นค่านี่เนาะครับเนาะ
โอ้ยมันเป็นของถิ่มไหนตะกี้บ้านเฮานี่นี่นี่ดวงจอนี่ปัญหาตัวนี้ละนี่ละ
ระบบน้ำแม่เลาก็เฮ็ดเป็นน้ำพุ่งครับ แล้วก็เอาข่ามาปลูกไว้
นี่นี่ปัญหาตัวนี้ละดวงจอนี่
ไสครับแม่
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่มัน
โอ้
นี่มันมันมันจะออกมาได้ดวงจอ
ครับ เฮ็ดเกษตรก็ต้องเจอปัญ เฮ็ดชีวิตจริงเจอปัญหานำเนาะครับเนาะ
เจอ เออ
โอ้ ห่าพี่น้อง แม่เลาถามอยู่ครับว่ามีวิธีแก้จั่งใดด้วง ห่าพี่น้องเรารู้ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างแหน่เด้อครับ
ดวงเจาะดวงเจาะยังวะ
แม่ทดลองใช้ลูกเหม็นแล้วก็ดินทรายก็เอามาลองเบิ่งแล้ว
ลองแล้วมันบ่อยู่
บ่อยู่คือเก่า
มันก็
ห่าพี่น้องเรารู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้เป็นความรู้แหน่เด้อครับ
บางบางคนเพิ่นว่ามันเป็นน้ำมันใส่ขี้ข้วยหลายมันมาน้ำขี้พุ่นขี้ข้วยเพิ่นว่า
<laughs> โอ้
พุ่นพุ่นคอกนี่มันมามันมันสิเฮ็ดให้เกิดดวง
ครับ โอ้
แต่ก่อนแล้วเต็มเบิดคาน้ำแล้วขุดคือม้วนยังไงแล้วขุดออกไปขาย
โอ้
ขุดออกไปให้ม้วนนี่ขึ้นบัดนี้
ครับ โอ้แต่กี้ค่าน้ำนี่เต็มเบิด
พอบ่เห็น คาน้ำเต็มปลูกไปเรื่อยๆนี่ขุดออกก็ขุดออกก็ปลูกแทนไว้
ขุดออกก็ปลูกแทนไว้
แม่นเอาเอาออกเบิดมันขุดง่าย
โอ้ นี่รอยหลุมขุดออกเนี่ย
แม่นแม่นเบิดแล้วน้ำจังสี่นี่คือคือขุดคาน้ำออกนี่คือคือม้วนนี่ใหญ่เลยก็เอาออก
โอ้
ก็กล้วย
เป็นเงินติซั้นครับแม่
แต่ก่อนก็กล้วยซับกันไปเลย
ครับ
กล้วยมันตายพ่าย
ม่วนดีบ่ครับแม่
โอ้ก็ม่วนละเนาะบัดเฒ่ามา
สองงานนี่กำลัง กำลังเฮ็ดไหวเนาะครับเนาะ
แม่เห็นบ่นั่นแหละ ดวงเจาะ
โอ้ จ๋อตายเลย
ตายเลย
นี่ครับ ระบบน้ำแม่เลาก็สิเดินท่อเมนมาจั่งซี้เนาะ เนาะแม่เนาะ
แมน
แม่ แม่เว้าสู่ฟังได้บ่ครับเฮ็ดจั่งใดระบบน้ำนี่ครับ
โว้ยมีแต่ผู้ชายเฮ็ดแล้วตัวนี้เด้อแม่ถ้าจะเปิดน้ำ
โอ้ แม่มาท่าเปิดน้ำซื่อซื่อ
มีแต่พวกพ่อบ้านแม่นถ้าแต่เปิดถ้าแต่เปิดแล้วก็กะว่ามันทั่วเฮาก็ก็มาปิดน่ะนะ
โอ้ เอ้าแม่มักใส่ขี้งัวเป็นปุ๋ยบ่ครับนี่
ขี้งัวขี้ควายเฮา
ที่แม่เลี้ยงอยู่นั่นน่ะ
แม่นก็เลี้ยงก็อยู่หน้านำอยู่หน้ามันก็มีหกเจ็ดตัว
เลี้ยง โอ้ก็เอามาใส่สวน
เอามาใส่สวนแหน่ใส่นาแหน่ใส่ยางแหน่
อันนี้คือปลูกคู่ครับ
อันนี้ที่แรกมันเจาะยามันตาย
โอ้
ก็เลยใส่คู่
ก็เลยปลูกคู่ไว้
แม่น
โอ้ <laughs> บัดนี้ขึ้นมาทางนี้ก็มีกล้วยหลายๆเนาะแม่เนาะ
แต่ก่อนกล้วยหลายมันเบิดแล้วนี่
ครับ
บักพร้าวใหญ่ก็ตัดกล้วยลง
โอ้ โอ้ บัดแรกบักพร้าวบ่ทันได้ใหญ่ก็จะปลูกกล้วยไว้
แม่นคือคือบ่ให้น้ำมาถิ่มเวลามันหยดลงก็ให้หยังได้พืชได้กินน่ะนะ
อ๋อ
บ่ให้มันว่างดินเฮา
บัดนี้ก็ต้นบักม่วง เข้ามานี่ก็ข่า โอ้ เป็นเงินเลยติซั้นครับแม่
ขายได้เบิดกูอย่าง <laughs> เออเห็นบ่ม่วนนี่มันบ่ได้แบ่งขายหมดมันใหญ่เพิ่นค่าหลานน้อง
อุดมสมบูรณ์แรงเนาะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวอีกแล้ว แม่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่จักเทื่อบ่ครับนี่
ปุ๋ยใส่แน่อยู่ใส่สมเห็นบ่นี่เพิ่นใส่สูตรสิบห้ามาสมไว้นี่
โอ
นี่เราก็ขุดออกเมื่อวานขุดไปปลูกให้โพด
้ มีแต่ขี้งัวครับพี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยเคมีก็เอามาใส่นำอยู่
งัวขี้ ก็มาใส่จังหน่อยพอเสริมถ้า
ผสมกัน
พอได้เสริมให้มันหยอดงามมันก็ขายง่ายให้มันขาว
อืม ครับ
มันมันสัดขึ้นมันมันห่มกล้วยมันก็ขาวงาม
โอ้ อุดมสมบูรณ์แรงเนาะครับแม่ สองงานอีหลีบ่ครับ
สองงานผู้ละ
ครับ โอ้ อันนี้เป็นกล้วย
กล้วยไข่เกษตรนั่น
โอ้ กล้วยไข่เกษตร
นี่ล่ะกล้วยไข่เกษตรนี่
ครับ โอ้ หน่วยงามเนาะครับแม่กำลังพอดีคำเลย
สิสิออกไปทางนั้นนำอยู่บ่ออกไปอยู่ทางนั้น
อยากไปเบิ่งอยู่แล้วครับ
ไปเบิ่งแล้วก็เอาหุ่นพันเหลวพันใดคือกันล่ะไปคันไปนาพอจะรุ่นบืดกินได้บอกหยังเพิ่นบอกเผาบอกมาขึ้นมากแล้ว
อันนี้ก็ โอ้ แม่ไปเบิ่งแบบเพิ่นมาก็เลยมาเฮ็ดนำบ่ครับ
บ่อยากไปเบิ่งเว้าสู่กันไอ้น้อง
โอ
บ่อยากไป้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นเพิ่นได้ขายเต็มปิกอัพทุกอาทิตย์เลย
โอ้ เห็นเพิ่นได้ก็เลยเอามาเฮ็ดผสมผสานนำ
แม่น
ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นอิหยังครับ
แต่ก่อนมีแต่กอไผ่ก็หยัง
โอ้ เป็นป่าไผ่
เป็นป่าไผ่ปลูกกอไผ่ธรรมศาสตร์เท่านั้นนะแบบพ่อแม่ปลูกไว้ก็มาส้นโจกออกเอารถโจกโจกออก
ครับ
ถมดินขึ้นหมดสามสี่หมื่นปานนี้
โอ้ ถมดินขึ้นมานำ
ผสมจะได้มันน้ำท่วม
โอ้ ครับ
แบ่งกันออกก็ถมไว้
ป๊าด ต้นกล้วยแม่คือมี คือเอาไว้หลายต้นแท้ครับแม่แต่
เพิ่นโมขอโมขอโมขอไปปลูก
โอ
พวกเห็ดไรเห็ดไรหน้าสวนผสมของการใหม่ๆนี่เขาขอ
้ มีคนมาขอกล้วยไปปลูกนำก็มี
ขอบ่ได้ขายมีแต่พี่น้องขอ
บ่ครับ
ตัวนี้พี่น้องขอหล่อเพิ่นมาขุดเอานี่ปกติเอาไว้สองสามนี่บ่
<laughs> โอ้ โอ้ นี่มีบักนัดพร้อม
กองนัดเอามาแต่นานน่ะล่ะไปซื้ออยู่หนองคายมาปลูกบัดนี้ก็โละเลยอยู่พุ่นเทศให้มันให้หยังน่ะนะ
ครับ
ไปปลูกไว้อยู่พุ่นไร่นึง
โอ้ ที่เห็นใบข่าใบหยังอยู่นี่ก็คือ
ขุดไปขายนี่หมู่ซื้อไปปลูกนำนี่หมู่เห็นงามหมู่มาเบิ่งก็ขอซื้อไปปลูก
ครับ อันนี้เอาออกไปปลูกแล้ว
โอ้หมู่บ้านก็พูดออกไปให้พุ่นไปขยายอยู่พุ่นบัดนี้
ครับ อู้ อุดมสมบูรณ์แรงเนาะครับแม่ อยู่นี่ก็แนมเห็นเป็นขี้งัวมีเห็ดมีหยังขึ้นพร้อมนี่
อยู่พุ่น อืม บัดนี้อยู่พุ่นมันก็สิปลูกข่าปลูกหยังแซมม่วนนี่ละแซมปลากล้วยปลาหยังคือกันอยู่พุ่นมันดินงามกว่านี้ทางออกให้ตาก
อ๋อ คือจั่งว่าเราปลูกบักพร้าวปลูกหยังสั่วมันสิได้ เราก็เอาข่าไปก่อน
นั่นละเฮากับบัดนี้อันนี้ใหญ่เฮาก็เอาออกเบิดบัดนี้
ครับ แม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าจักเทื่อบ่ครับอยู่นี่
ก็ บ่ได้สีดเลยมีแต่เลี้ยงงัว
มีแต่เกี่ยวหญ้าให้งัว
แม่นบ่สีดเลย
โอ้ เพราะว่าเลี้ยงงัวนำเนาะครับเนาะ
เลี้ยงงัวนำบ่กล้าสีดได
แม่ปลูกบักพร้าวระยะใดครับนี่
ปีใดบ่หรือหรือความห่างของเพิ่นบ่
ความห่างนี่นะครับ
สี่เมตรเด้นี่
สี่เมตร
สี่คนว่าสี่คูณสี่บ่บ่ถึงห้านี่
โอ้ ปลูกสี่คูณสี่เอง
คิดว่าหรือนั่นมันบ่บ่ถึงห้าเมตรได้ซ้ำนี่
ครับ ประมาณสี่ห้าเมตรเนาะแม่เนาะ
บ่บ่ถึงห้าเมตรนั่นน่ะเห็นบ่นั่นมันสิ
สองงานนี่ได้ประมาณจักต้นครับ
จักเด้อคำนวณเด้อเพิ่นแม่บ่ฮู้คำนวณได้บาดนี่
ครับ ปลูกเอาเลย ปลูกปลูก
ปลูก
ปลูกไปเรื่อยๆว่าติครับ
ปลูกบ่เพิ่นกระแทกเพิ่นก็อันนี้อยู่เพิ่นวัดอยู่
โอ้ โอ้ นี่ ตรงนี้เป็นแถวบักหมากงามๆครับพี่น้อง
เพราะว่าฮู้แต่ว่าครึ่งเพียกพานครึ่งเพียกก็ปลูกซอยกัน
โอ้ ครึ่งเชือกไว้แล้วก็ปลูกช่วยกัน
ก็ไม้ไม้เฮ็ดคือต้นยางเฮานั่นนะไม้ไม้ขาวๆไว้หม้องใดหลุม
ครับ นี่อันนี้ก็บักนัด
แบบปลูกยาง
โอ้ งามแรงเนาะครับแม่
ไปปลูกนัดอยู่นามันดูแลบ่ได้มันไกลมันเมื่อยมันหลายอย่างนะ
ครับ
ได้อยู่สองเฒ่าเนาะ
แม่เฮ็ดกับไผครับ
ก็พ่อบ้านเพิ่นก็ลูกก็ไปอยู่เฮ็ดงานกรุงเทพแต่ได้วุฒิมหกก็ไปเลยก็บ่มาแต่ยามปีใหม่ยามสงกรานต์พู้นเนาะ
เอ้า แม่อุไรคิดว่าเฮ็ดเกษตรนี่มันมีความสุขบ่ครับ
มันก็ม่วนแล้วเนาะมันได้กินได้กินเหลือก็จั่งขายทั้งเช้าทั้งแลงมาก็มาคุมื้อ
มาเทิงเช้าเทิงแลง
แม่นทั้งเช้ามาก็คือคันมาแต่เช้าก็มาเก็บผักคะผักหยังไปแบ่งขายตลาดอิหยังนำ
ไสครับผักขาปลูกอยู่ไส
ผักคะเหลือบ่หลายอยู่พู้นแก้มกับรอหันกระถางเลยเด้ถางออกปลูกใหม่
โอ้ อยู่หน้าทางเข้าก็มีผักขานำ
ถางก็อยู่บ้านอยู่เรือนแหน่มันมีไว้อยู่บ้านนำนะ
ครับ อันนี้ก็ปลูกหญ้าให้งัวนำ
แม่น
โอ้ เอ้า หญ้าอยู่ในสวนเรานี่ก็เกี่ยวไปให้งัวบ่ต้องมาฉีดยานำ
เกี่ยวบ่ได้ทิ่มบ่ได้อันนี้ดอกบ่ได้ทิ่มจักอย่าง
นี่ครับ โอ้ ต้นกล้วยแม่เลาก็งามงามครับพี่น้องนี่ แต่ว่าเป็นทรงอุดมสมบูรณ์เนาะแม่เนาะ
ตัวนี้เห็นบ่บ่มีเวลาแล้วก็บ่ได้ถางเอาออกทีละบัดเราเลี้ยง
ครับ อู้นี่ควายขี้กระเดือนขึ้นเต็มเลยครับ
เออมีเบิดตัวแนวฝุ่นขี้งัวขี้ควายเนาะ
ครับ มีฝุ่นขี้งัวก็เอาฟางใบไม้ใบไร
เออ อ่ะ
ตกลงมา
ฟางเน่างัวบ่กินก็เอามาใส่เหงาอันนี้ติล่ะ
แม่เลี้ยงงัวจักตัวครับ
อยู่นี่สาม
เลี้ยงงัวสามตัว
เพิ่นแบ่งเอามาไว้ให้พี่ที่แรกเอามาออกกำลังสิใกล้สิสมอีกแล้วล่ะเพิ่นฮ้องนะแหม
ครับ งัวกำลังสิขึ้นสิได้ลูกงัวอีกแล้วติซั้นครับ
ใกล้แล้วละบ่โดนละได้สมล่ะ
โอ้ กล้วยกอนี้มีสองเครือเลยครับนี่
ทางนี้บ่เป็นดอกสมใหม่บัดนี้
มีไก่เขี่ยหญ้าให้พร้อมบ่ครับแม่นี่
มีไก่น่ะเด้เถียงไก่เพิ่นนั่น
มีไก่บ้านมาเขี่ยผสมปุ๋ยให้พร้อม
ของน้าสาวเพิ่นเอาไว้นี่สวนเพิ่นนี่
<laughs>
ทางนั้นบ่เป็นดอกมันถมใหม่
เอาหม้องนี้อิหยังนี่
ตัวนี้ปลูกมะเขือแล้วตัดออกสิปลูกใหม่มันมีเวลาเฮ็ด
โอ้ นี่ปลูกพืชผัก
อันนี้ปลูกสวนครัวยามหนาว
โอ้ ช่วงฮอดหน้าปลูกมันก็มาปลูกอยู่นี่นำ
นี่ก็สิปลูกคือเก่าหังกาในน่ะเห็นบ่ย่างไปเบิ่งติ
ไสครับ
สิเพิ่นปลูกอยู่หน้าเพิ่นในเพิ่นกำลังเกิดเพิ่นหว่านไว้น่ะ
โอ้ สอง สองไร่นี่รวมกันกับหม้องนี้นำเลย
แม่น แม่นแม่น
โอ้
เพราะว่ากะกะ
โอ้แต่ <laughs>
กะไว้กะกะไปปลูกยามนั่นนะยามข้าวเขียวยามมันมีราคาบักเขือบักอันนั้น
ครับ โอ้ แต่ว่ากล้วยนี่เห็นมาหลายแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
กล้วยก็ออกเรื่อยๆ
กล้วยยามนี้มันงามดอกพู้นเดือนเก้าเดือนสิบ
ครับ
มันจั่งสิงาม
โอ้อันนี้
เห็นบ่นี่มันมีแต่ดวงเจาะเจ้าเบิ่งติล่ะนั่นลูกละดวงนั่นน่ะ
โอ้
ดวงเจาะยังว่า
อันนี้บักพร้าวถูกด้วงเจาะ
ดวงเจาะ
โอ้แต่เสียดายเนาะแม่เนาะ
โอ้ยนี่มีหดกล้วยกินเด้อนี่เด้อบัดนี้เด้อ
นี่ครับหากพี่น้องเรารู้จักว่าวิธีการแก้ไขด้วงเจาะนอกจากลูกเหม็นกับเอาขี้ดินทรายมาอัดแล้วก็
อ่ะ นี่เด้อแนวกินเด้อแนวกินแก้เมื่อยเด้อนี่เด้อ
ฝากแนะนำโอ้ ของกิน <laughs> บ่ครับแม่กินแก้เมื่อยบ่
ของกินแท้ละบัดนี้ กินเลยกินเลย
โอ้ตัดมาไว้ถ้ากินนำเลย
นี่
พี่ครับอีกเครือหนึ่ง
นี่เรากำลังหว่านเราก็หว่านกาสิปลูกนี่ล่ะก็ปลูกอยู่หน้าน้ำ มันบ่เป็นมันบ่แนวผักเจ้าของติล่ะ
ครับ
มันมันคูนใหม่ถมใหม่ดินดินบ่งาม
โอ้ดินถมใหม่
แม่นถมบางเดือนหกนี่ล่ะมันบ่งาม
อันนี้ว่านสิปลูกผักแล้ว
เตรียม
แต่ทางนี้ปลูกแล้ว ผักหยังครับแม่มาเบิ่งได้บ่
ไปไปล้อมรวม ยางไปจะโง่โง่ขึ้นของงัว
ครับอันนี้ก้าอิหยังนี่แม่
มะเขือ
บักเขือ
มะเขือไว้ปลูกอยู่หน้าแล้วม่วนเนี่ย
ก้าบักเขือกำลังต้นน้อยๆเนาะครับเนาะ
มันกำลังแต่เกิดมะเขือกับบักพริก
ก้าได้จักมื้อแล้วครับเนี่ย
ข้างนั้นนั้นนี่บักพริกนั้นนี่บักเขือ
โอ้ก้าบักพริกกับบักเขือไว้แน่อันนี้หลุมอิหยังซั่นครับ
โอ้ยจักอันไหนตอนไหนปลูกผสมผสานกันบ่ทุกอย่างมันดินใหม่ยังว่าบักทั่ว
บักทั่วหยังแม่บักทั่วพุ่มบ่
บ่บ่บักทั่วอันนั้นผักยาวเฮาบักทั่วตาซ้อนแดงเฮานั่นล่ะ มันดินถมใหม่มันบ่งาม
ครับ
ปลูกสองรอบแล้วนี่
โอ้ข้าวโพด
ข้าวโพดก็บ่งามยังว่าคันดินถมใหม่คันบ่ปีหน้า
ครับครับอันนี้เพิ่งถมใหม่เนาะแม่เนาะ
ถมถมบางเดือนหกนี่เห็นบ่น่ะใคร
เนี่ยอันนี้มีอิหยังซั่นครับคือได้เอาอั่นทางบักพร้าวมาไว้จั่งซี้
หอมเป
ผักหอมเปรย์
หอมเปปลูกใหม่
เขาบ่มักแดดบ่ครับ
บ่แล้วเพิ่นพันติดหากเนาะ คน
แม่เอาน้ำอยู่ไสมาหดนี่ครับ
อันนี้น้ำสาใหญ่สาหลวงน่ะ
โอ้ดูดน้ำขึ้นมา
น้ำเขาเจาะให้เขาอันนั้นนะน้ำโจกโครงการนั่นล่ะสองพันห้า
อ๋อ
ใส่เบิดปีอยู่เลยล่ะ
ใช้เบิดปีอยู่
เต็มแล้วทั้งสวนนี่สวนนี่
โอ้บ่อึดน้ำใช้ติซั้นครับอยู่สวนนี่
บ่บ่มัน
สระลึกปานใดแม่มันคือเก็บอยู่
โอ้ยสาโครงการจะว่ามันจะบ่แม่นสี่เมตรพุ่นบ่
โอ้
สาโครงการมันก็ลึกล่ะเนาะ
ครับ
มันบ่คือจะสาเฮาเสียเงินเด้
<laughs> แม่เฮ็ดเกษตรมาจักปีแล้วครับ
อุ้ยตั้งแต่หูความมาเลยได้
บ่ครับ
แต่ออกก็สี่จักสิว่าจักปีจนห้าสิบเก้าเฮ็ด
โอ้ล่าแม่แม่ทรงร่าเริงเนาะครับ <laughs>
<laughs> เฮ็ดอยู่เลยว่าแต่แล้วเขามาก็คือเดือนสิบเอ็ดมาไถปลูกมาก็ได้ขายตรงหัวปี
ครับพู้นบ่ครับหม้องเลี้ยงงัว
แม่น
ไปครับพาไปเบิ่งแหน่ครับแม่ คอกงัวนะครับ
เพราะว่าหญ้าก็ปลูกอยู่สวนลุมตะพูนเพราะว่าสวนมันยาวลงไปพูน
ครับ แม่มีที่ทั้งหมดจักไร่ครับ
ว้ายทั้งลุมก็แม่นมันสี่ไร่อยู่บ่ทั้งหมดอีหลีลงไปพูนอีก
ครับ
สี่ไร่หรือห้าไร่นี่ละ
ปลูกหญ้าไว้ให้งัวนำอยู่
แม่นทั้งพุ่นบ่ได้ว่างดอกปลูกหญ้าก็หว่านข้าว
<laughs> มีกล้วยกินพร้อมบ่ครับแม่
โอ้ย
ไสเบิ่งหน่วยกล้วยแหน่ครับ
แล้วตัวนี้
<laughs>
มันกูดนั่นแหละมันเป็นน้ำดินใหม่มันบ่เพ่น
ครับ โอ้ อันนี้บักพริก
พริกบักเขือ
ก็ปลูกไปเนาะแม่เนาะ
ปลูกพอได้กินเจ้าของ
ครับ โอ้ แต่ว่ามันหลายปานนี้มันเหลือกินอยู่หั้นแหล้วครับผมว่า
เห็นบ่นี่กินสองก่อสามกองกินบ่ทันเนาะ
<laughs> อันนี้ก็ของกินอีกแล้ว
เห็นบ่พุ่นมันยังออกอยู่ทั้งพุ่นขนาดซับไปสองสองสามมื้อมันก็ออกอีก
โอ้ หน่อไม้อิหยังครับเนี่ย
น้อยไผเลี้ยงเฮาบ่ได้หดเด้
ครับ
ก็ยังมีสี่ห้าน้อยล่ะ
หญ้าอยู่นี่ก็เป็นหญ้างัวเบิดเลย
แม่น
เลี้ยงงัวจักตัวครับ
สามตัว
ถามแม่สองรอบแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันก็ออกอีกบ่ทนดอก
ครับ นี่ล่ะโรงปุ๋ยเราว่าติครับแม่
แม่น
โรงงานผลิตปุ๋ยไปในตัว นี่ครับ มาบ่หันเห็นแม่เลากำลังเกี่ยวหญ้าไปให้งัวอยู่ครับพี่น้องพู้นน่ะ
เห็นบ่นี่เรามักยาไว้นี่
ครับ
มักมักบ่ได้ใส่เคมี มักฮอร์โมนไข่มักอีหยังลงใส่หลายๆอย่างนะขี้เกียจขี้หยัง
อืม ครับ อันนี้ก็ขี้งัวบ่ครับนี่
ขี้งัวตัวนั้นขุดออก
ขี้วัว ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชั้นดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ครับเลี้ยงงัว แม่รักมันบ่ครับงัวเลี้ยงแล้ว
ฮักแล้วเนาะ
<laughs>
คันบ่ฮักขายหมดแล้วมันเลี้ยงสองปีละ
ครับ อ๋อ
เพิ่นให้แม่สาวมาก็มาสมอ่ะขึ้นแล้วนี่จังห้องสองมื้อแล้ว
โอ้ งัวมันร้องแสดงว่ามันขึ้นบ่ครั่บ
แม น
โอ้ ขี้มันคือหนาแท้ครับแม่
มันกินอิ่มเขาว่า
สิบ่ได้หลายโลอยู่บ่ครับขี้งัวอยู่ในนี้
จักแล้วไปใส่อย่างบ่ทั่วได้ล่ะ
โอ้ เอาไปใช้เอง
ได้ซื้อหมูใส่อีกสามอย่าง
เอาไปใส่ป่ายาง
แม่น
แม่เฮ็ดสวนอิหยังแหน่ครับ
โอ้ยจักสิว่าสวนหยังให้ว่าแต่มีแนวปลูกเอามาปลูกให้เบิดทุกอย่าง
ยางก็มี ข้าวก็เฮ็ด
แม่นมัน
มันก็มี
เป็นเป็นหลักนี่มันกับย่าง
ปลูกมันเป็นหลัก
กับข้าวนี่ล่ะ
เอ้า คันเปรียบเทียบว่าป่ายาง ป่ามัน เฮ็ดข้าว อันใดมันมีความสุขกว่ากันครับ กับมาเฮ็ดสวนผสมผสาน
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดยางหลายกว่าข้าวข้าวนั่นเฮ็ดเฮ็ดฮู้ว่าได้กินอยู่มันไปขายได้บ่เท่ายางได้น้อยกว่า
ได้ ได้เงินนำยาง
แม่น
ครับ
ยางสมมุติว่าห้าไร่ก็ได้หกหมื่นเจ็ดหมื่นถ้ามีราคาลางเทื่อลางปีมันอันนี้ก็แสนบัดนี้ข้าวนั่นเฮ็ดนาสิบเอ็ดไร่บ่ปีนี้บ่ได้ถึงแสนจ้ะว่ะ
ครับ
เหลือแต่กินน่ะ
อ๋อ
มันบ่มีราคาปีนี้ได้ครึ่งต่อครึ่งกันเลย
ครับ
ปีแล้วมายางมีราคาจังมันบ่ได้ส่วนต่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งบักพร้าวออกหมากเนาะแม่เนาะว่าสิได้ได้หลายส่ำข้าวบ่
แม่น ไปเบิ่งนาพ่อใหญ่จรูนเด้อไปเบิ่งโลดไปเบิ่งแล้วสิสิม่วน
เฮ็ดสองงานนี่ <laughs> ครับ
บัดนี้ในในบ่อปลาเพิ่นก็เป็นมีทั้งปลาคือคุปีเนาะเพิ่นเลี้ยงปลาดุกปลาหยังและแนวให้ครบเนาะครบวงจรของเพิ่น
โอ้ ของเพิ่นเฮ็ดนั่นบ่ครับ
แม่นหมูเพิ่นก็มีกับหันขี้หมูก็ใส่สวนโบกลง
นี่ครับ
มันสิม่วนตัวนั้น
คอกงัวครับ
อ่ะ
โอเคครับ แม่อุไรครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่ที่พามาเยี่ยมชมแม่ครับ
ไปขอบคุณขอบคุณไปขอบคุณโชคดี
ขอบคุณครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ บักพร้าวซุมนี้เป็นหมากแล้วติซั้นครับ
ตัวนี้ได้ขายแล้วได้ม่วนนี่ <laughs> ม่วนนี่ได้
บักพร้าวอิหยังครับต้นใหญ่ใหญ่นี่
มาหอน้ำหอมอยู่ต้นนี้แต่พร้อมพอกหมูพุ่นได้เลี้ยงหมูม่วนนี่
อ๋อ อันนี้ก็มีปลูกไม้สักไว้เป็นฮ่มพร้อม อันนี้คือป่าไผ่ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่มาติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ คิดเห็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ให้น้องน็อตไปพัฒนาในการทำคลิปข้างหน้าได้เด้อครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แม่ขอบคุณอีกเทื่อนึงครับแม่ครับ
ใช่ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โชคดีไปไปหน้าก็โชคดี